สวัสดีครับผม Pek นครนะครับ อันนี้มีคนถามมานะครับเรื่องของความลื่นไหลของเจ้า สี่สาม ที หก ซี นะครับ ผมก็เลยทดสอบด้วยแผ่น ดี วี ดี ดี วี ดี ให้นะครับ ใช้เป็นภาพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกสิบ เฮิรตซ์ ปล่อยมาจากตัวของเครื่องเล่น Blu-ray นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบชิปของเขาในการตัวของ เอ่อรับสัญญาณภาพมานะครับ แล้วก็แสดงผลให้มาเป็น จอ โฟร์เค ของเขานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ลื่นไหลไม่มีหน่วงนะครับ ไม่มีภาพเป็นวุ้นนะครับ ที่ลูกค้าก็สงสัยนะครับ ก็คือเรื่องของว่าภาพเป็นวุ้นเปล่าบอกได้เลยนะครับ ภาพเป็นวุ้นไม่เป็นวุ้นอยู่ที่การทำงานของการแทรกเฟรมของตัวชิปนะครับ ซึ่ง ชิป เอ พี ไอ เอ ไอ พี คิว ของตัว ที ซี แอล เนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้แม้จะไม่ใช่ตัวโปรแต่ก็ทำงานได้แบบดีมากแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นจากภาพได้เลยนะครับ รายละเอียดครบครันสีสันถูกต้องนะครับ สี่สาม ที หก ซี อยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ